หุยน้องแมว มาถึงก็มีน้องแมวเลยนะครับเกมที่ดีคือเกมที่มีน้องแมว นี่น้องแมวตาฟ้า น้องแมวเป็นประธานบริษัทนั่นเอง คือเกมนี้ไม่ได้เล่นโดยคนนะครับแต่เล่นโดยแมวนะเดี๋ยวแมวจะมากดคีย์บอร์ดให้นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม inZOI นะครับเป็นเกม Life Simulation นะจำลองชีวิตคล้ายๆ The Sims นั่นเองนะครับซึ่งเกมนี้ก็มีผู้สนับสนุนใจดีส่งมาให้เล่นนะครับเราก็เพิ่งมีโอกาสได้เล่นนะหลังจากที่ผมติด Elden Ring มาตั้งนานนะครับขอบคุณที่สนับสนุนนะครับมาเริ่มกันเลยดีกว่านะก็จะมีโหมดสร้างตัวละครให้เราเข้าไปสร้างตัวละครนะครับ นี่มาถึงก็เป็น ผู้สาวผิวดำเลย นะครับเราก็มี preset ให้เลือกด้วย ซึ่งผมก็เคย ลองมาแต่งดูแล้วนะก็จะเป็นน้องผู้สาวเกาหลีคนนี้นะโอ้โหน้องน่ารักมาก นะผมเห็นแล้วโอ้โหตุ้มๆเลยไม่เอาโอเคครับเดี๋ยวเราจะเป็นผู้ชายนะครับเพราะว่าคนเล่นเป็นผู้ชายก็ขอเป็นผู้ชายแล้วกันนะจะดิจการจะได้เป็นแบบว่าผู้ชายเมนๆนะเนาะอุ้ยอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ผู้ชายเกเร <laughs> นายไหนก็เป็นได้นะเกย์นะโอเค เดี๋ยวผมจะใช้ preset เป็นหนุ่มฝรั่งนะเด็กนอกนะครับ ขอเป็น คนนี้เลยแล้วกันนะครับคนนี้โอ้โหหล่อเข้ม นะแล้วก็ชุดก็เฮ้ยเหมือนคนเล่นเลยว่ะชุดแบบเนี้ย เอาว่ะโอเคชอบครับชุดนี้ไม่อยากเปลี่ยนอะไรเยอะอ่ะเพราะว่าหน้านี้ก็หล่อแล้วนะ อาจจะหล่อน้อยกว่าตัวจริงหน่อยอะเนาะ โอเคผมอยากให้เขาใส่แว่นด้วยครับ แว่นนี่สวัสดีครับท่านสมาชิกชมรมไม่ใช่ครับไม่ใช่ลุงคนนั้นก็นี่เลยครับผมเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์สวัสดีฉันแฮร์รี่พอตเตอร์ นายก็มีไอ้นั่นใช่ไหมโอเคครับเอาไว้ติดเกมนี้เมื่อไหร่เราค่อยมานั่งปรับจริงจังอันนี้ขอแบบว่าเล่น เล่นให้ดูก่อนนี่ผมก็ได้ชื่อมาแล้วนะครับชื่อโยตาเฟนไซเยนเป็นชื่อของคนเยอรมันนะอย่าผวนนะครับ เราจะไปอยู่ตรงไหนของโลกใบนี้ดีนะ ไปอยู่ตรง F5 ได้ไหม ไม่ได้ครับ เราไปอยู่ตรงนี้ได้ไหมเนี่ยสวนริมน้ำ ไม่ได้ครับเราจะเป็นคนไร้บ้านไม่ได้เราต้องหาบ้านอยู่ แล้วเราจะซูมไงวะเนี่ยซูมได้ไหมซูมขอซูมหน่อยไม่เอาหมุนดิซูมอะไรเนี่ยโอ้โหมันเล็กมาก ฮันกยอกเฮาเงินทุนไม่พอ เงินไม่พอ เราโจรจัดเลยเหรอเราเป็นคนโจรจัด ตอนนี้เราเข้ามาแล้วนะครับต้องบิวบ้านก่อนเพราะว่าเราไม่ได้เลือกอพาร์ตเมนต์นะเป็นที่ดินเปล่าอันนี้ตังค์ไม่พอนะครับ ตังค์เกินงบ ที่ดินนะคือ 5,000 แล้วก็อีก 50,000 ก็คือต้องเอาไปบิวบ้านหลังนี้แล้วกันนะครับตังค์จะได้เหลือๆด้วย นี่ครับ ติดตั้งไปเลยเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูในบ้านดินี่ครับมีห้องตรงกลางนี่ห้องนั่งกินข้าวห้องรับแขกห้องนอนแล้วก็ห้องอาบน้ำนะด้านข้างก็จะเป็น ด้านข้างเป็นสวนหย่อมนั่งเล่นเฮ้ยชอบอ่ะบ้านหลังนี้มีสวนหย่อมนั่งเล่นด้วยนะครับพ่อหนุ่มโยตาเฟนตอนนี้ก็ดีใจมากเลยที่ได้บ้านมาหลังแรกของเขานะครับแล้วตอนนี้เขาก็กดโทรศัพท์ดู นะมาดูซิว่าในบ้านนี้น่าอยู่แค่ไหนนะรู้สึกว่ามีเฟอร์นิเจอร์ built-in มาครบเครื่องเลยนะครับเราไม่ต้องมานั่งทำเองให้เสียเวลา เดินมาตรงนี้นะครับก็จะมี ที่ปิ้งย่างด้วยผมชอบเลยครับปิ้งย่างเอาไว้ปิ้งไก่นะนักผจญภัยเขาชอบปิ้งไก่กัน เดินเข้าไปในบ้านกันดีกว่านะครับ โอ้รู้สึกว่าระบบมันเยอะมากเลยผมไม่ได้เล่นเกมแนวซิมมาตั้งแต่แบบ ผมเล่นครั้งล่าสุดก็น่าจะตอนมัธยมนะครับตอนนี้ผมก็อาจเรียนจบมาหลายรอบแล้ว ก็ นั่นแหละไม่ได้เล่นนานอาจจะมึนๆหน่อยนะ ล่าสุดก็เป็น The Sims ในโทรศัพท์ <laughs> The Sims ในคอมนี่คือแบบว่าไม่ได้แตะเลยเล่นฟรีแต่ไม่แตะเลยครับอ่ะ นั่งครับนั่ง มาถึงบ้านก็นั่งสักหน่อยทำอาหารได้ครับโอ้ยอยากทำ นี่เราทำอันนี้ได้ เอาง่ายๆก่อนเอาเป็นทอดไข่ขนมปังไข่ครับ โอ้โหต้องเสียตังค์ไปซื้อไข่ นี่ครับ ตู้เย็นเรานี่คือแบบว่าเปิดมาปุ๊บเสียตังค์ปั๊บ กินเสร็จยังลูกพี่เมื่อไหร่พี่จะได้ทำอาหารนะครับ ผมรอพี่นานแล้วครับ ทำเลยครับอ๋อ ให้มันทำเองครับเราไม่ต้องทำ เมื่อไหร่จะเสร็จอะฉันรอมานานมากแล้วนะ แต่ฉันก็ยิ้มให้กับ อ่ะเสร็จแล้วเหรอ อย่างกับประตูมิตินั่งกินอย่างผู้ดีกันดีกว่า เอาละ วันนี้ผมก็จะกินเมนูสุดพิเศษนะครับสำหรับมื้อแรกของบ้านหลังแรกของเราเนี่ย ผมก็ยิ้มให้กับความสำเร็จครั้งนี้นะครับ อ่ะได้เวลากินแล้วแหละ กินเลยหิวมาก เอ้าแต่กินก็ต้องลุกเหรอ ฮะ What แล้วก็นั่ง <laughs> อะไรเดี๋ยวนะเมื่อกี้ก็นั่งอยู่แล้ว โอเคครับเข้าใจครับ เขาแบบว่าเป็นคนที่ต้องให้เกียรติกับอาหารนะก็คือต้องลุกก่อนแล้วก็นั่งแล้วก็ลงไปกินนะครับ อร่อยมากเลย เป็นเมนูที่อร่อยมากอยากดูคลิปอินเดียด้วยระหว่างกินอ่ะมันคงจะเจริญอาหารน่าดูเลยนะตอนนี้ก็กินใกล้จะหมดแล้วมีดมกลิ่นด้วยเดี๋ยวนะดมไม่ทันแล้วหมด แล้วครับดมไม่ทันแล้ว ล้างจานครับล้างจานกินเสร็จก็ต้องล้างนะเก็บไว้เดี๋ยวมันโสกปรกก็จะเป็นอาชีพของพ่อบ้านคนหนึ่งแล้วกันก่อนที่จะมีแฟนก็ต้อง ฝึกล้างจานไว้ก่อน เดี๋ยวพอมีแฟนปุ๊บก็ต้องล้างจานให้แฟนนะครับ นี่ครับสไตล์พ่อบ้าน เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าได้เวลาออกไปเดินเล่นกัน ป่าเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันครับ คงไม่ต้องขี้เนาะ หรือต้องขี้ ไม่ต้องขี้ครับป่ะเดี๋ยวไปหาห้องน้ำสาธารณะเอา วิ่งวับเลยสวัสดี ฉันชื่อโยตาเฟนนะ นายน่ะ ต่อยได้ไหมอยากแบบ GTA อะต่อย ถ้าอยากต่อยคนต้องไป GTA แหละ เดี๋ยวหาสาวๆก่อนครับตอนนี้ เราจะเป็นอาหวังฮะเราวิ่งได้เนี่ยเอ้ยวิ่งเหยาะๆเฮ้ยทำอะไรอ่ะชี้ทำไม ไอ้หนุ่ม มึงชี้ทำไมเนี่ย อ้าวอ๋อฉีดสเปรย์ อ๋อเซ็ตผมครับเซ็ตผม ขี้เก๊กจริงๆเลยนะ ถ้าต่อยได้นี่ผมต่อยไปแล้วนะ แต่เพิ่นว่ามันคือเกม inZOI นะเฮ้ยสาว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 สวัสดีครับ สวัสดีครับอุ้ยยิ้มให้ด้วยสวัสดีครับขอคุยด้วยหน่อยครับ นี่สาวครับอุ้ยใส่แว่นเหมือนกันเลยอ่ะอุ้ยสาวแว่นฮะเฮ้ยยิ้มทำไมเขินเหรอ บ้านะนายก็เขินเหมือนกันเหรอเนี่ยขอเบอร์หน่อยครับ นี่เธอน่ะ อินเจซอ เธอน่ะ อินเจซอ ขอความรู้จักหน่อยได้ไหม อินเจซอหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันอยากคุยกับเธอน่ะ เฮ้ยอินเจซอ บอกไป โอ้โห โอ้ โอ้ ทักทายหวานหวานมาอินเจซอสวัสดีครับ อ้าวแล้วเดินหนีทำไมอ่ะเอ้า มึง เดินหนีทำไม นี่ครับสาวอยู่นี่ ทักทายแบบยียวนกวนประสาททักทายอย่างสุภาพ สวัสดีครับคุณผู้หญิงคุณอินเจซอครับ อ้าวแล้วไอ้นี่กวนตีนแล้วกวนตีนแล้วมึงอ่ะเดี๋ยวโดน
Simolio.
คุยอะไรกันวะ
Miwi Kresu. Tuwimi.
คุยอะไรกัน <laughs> เฮ้ย
Cool.
เป็นมิตรภาพแล้วอินเจซอ
Ah.
คนสวยของผม นี่นะผมจะจีบคุณนะครับคุณคือคนแรกของเมืองนี้เล่าเรื่องชีวิตประจำวันให้ฟังวันนี้ผมไปกินไข่วันนี้ผมทำไข่ขนมปังกินและไอ้นี่ไข่นะกวนตีนแล้ว
Wanzi.
คุยกันถูกใจเลยนะเนี่ย
Rovi.
นี่ครับอุ้ยหัวใจแล้วครับหัวใจแล้วไม่ผมต้องแบบว่า อะไรดีอะบอกว่ามีแมวที่เห็น ได้แค่คนเดียวเฮ้ยมีแมวที่เห็นได้คนเดียวด้วยเอาว่ะเอาเขินเฉยเอ้ยคุยกับเขาคนดีคุยกับสาวก่อนงานการไม่ทำแล้ววันนี้คุยแต่สาวแล้วแมวกูไปไหนแล้วอะ แนะนำซอยไลฟ์นี่ครับมีการโปรโมทเกมในเกมด้วย <laughs> อยากชูดบาสให้ลงห่วงคืออ๋ออยากชูดบาส อยู่ๆก็อยากชูดบาสอยู่ๆคุยกับสาวอยู่ก็อยากชูดบาสเฉยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยไปได้ครับแชร์ปัญหาชีวิตแชร์ปรัชญาชีวิตไม่ใช่ปัญหาโอเคมาคุยกันหน่อยฮะเฮ้ยแลกเบอร์ได้ไหม จุบหน้าผากเลยเหรอเร็วไป ตอนนี้ครับผมก็มีประกันชีวิตมาขายนะครับมันเขาขายกันตรงๆแบบนี้เลยเหรอ
Kazuli Flip.
ก็ฉันมีประกันแล้วอะเนาะ
Huh.
อ้าวมีประกันด้วยเหรอครับ
Kimaya Maya.
โอเคครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมประกันชีวิตคุณเองผมจะเดินตามคุณนะครับอุ้ย
Chabu.
มันดูเป็น stalker ไหมเนี่ย เราเดินตามเขานานแล้วเนี่ยเขาจะรำคาญเราไหม ถามเกี่ยวกับโอเคงั้นเราไม่ถามแล้วครับ เราไปหาผู้สาวสวัสดีครับ เฮ้ยมึงไม่คุยกับกูเหรอ อะไรดีวะ นี่ ไป กวนตีนกูเหรอนะต่อยปะล่ะต่อยปะล่ะ เฮ้ยนี่ฮะทำผมทรงเดียวกันเลยอ่ะคนละทรงนี่หว่า โอเคครับอุ้ยติดลบแล้วผมชอบเลยความรู้สึกติดลบเนี่ยมาเราก็จะคุยกับเขาดีๆนะครับเรากวนตีนนะ นี่ครับแชร์เทคนิคชกมวยมาเดี๋ยวผมจะแชร์เทคนิคชกมวยนะนี่ฮะวิธีการชกมวยทำแบบนี้ทำแบบนี้นะนี่คือวิธีการป้องกันแล้วก็ต่อย นะ เอ้าเป็นเพื่อนกันเฉย อะไรวะเมื่อกี้เพิ่งกวนตีนไป มีอะไร นี่อ้าวแล้วก็กวนตีนรอบหนึ่งไปจะไปไหนก็ไปเลยเห็นหน้าแล้วปวดขี้ อ้าวสวัสดีครับคนสวย อ้าวเราเจอกันอีกรอบหนึ่งแล้วนี่ น่าจะเป็นพรหมลิขิตนะครับ วางแผนเดทด้วยกันนี่ฮะอุ้ยเดทเลยเหรอเฮ้ยนั่งคุยกันด้วยเอาว่ะ
Mimo Tanbu.
อุ้ย น้อง อึนแจซอนะครับเอ้าทำไมโกรธเราล่ะอุตส่าห์ชวนไปเดทเฉยๆเอง
Ratanza.
โชว์รูปลงโซเชียล
Vertimati.
ดูดิเราจะจีบสาวคนนี้ได้ไหมครับวันนี้ มีหัวใจมาแล้วครับอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้คือ มาสอดแนม เป็นหน่วยสอดแนมนะครับเอ้าคุยกันไปเรื่อยเปื่อย
Bookie.
คุยกันไม่มองหน้ากันด้วยครับ
Ringo Seni. Esti Kaching.
แต่นางก็น่ารักดีนะครับเนี่ยเอาไปไหนอย่าเพิ่งไป จูบไม่ได้ครับจูบหน้าผากเดี๋ยวโดนด่า โอเคครับเขาไปแล้วเขาไม่อยากคุยกับเรา ขโมยรถได้ไหมเนี่ย อยากขโมยรถ เฮ้ยคนนี้น่ารัก ทักทายยังอบอุ่น สวัสดีครับมีนั่งคุยกัน โอ้ยสาวน่ารักครับผมเห็นแล้วผมกาวใจเลยชื่ออะไรครับเนี่ย กายองคัง นี่ครับเอ้าอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป มานี่ก่อนบรรยายความมหัศจรรย์ของกาแฟนะชอบกินกาแฟใช่ไหมครับคนนี้เนี่ย นะ เอ้าคุยกันสิครับ มันไม่คุยกันนะสวัสดีครับผมมีสถานที่เที่ยวสตรีทฟู้ดน่ากิน นะอยู่แถวกรุงเทพเนี่ยแหละครับ นี่ฮะอ๋อชอบอินเดียอ๋อชอบสตรีทฟู้ดอินเดียเหรอครับโอ้โห ชอบก็ไม่บอกเดี๋ยวผมพาไป นะผมก็ชอบเหมือนกันครับบางคนนั้นน่ะร้านกาแฟแถวบ้านผมนะครับมีแมวด้วยไปดูแมวด้วยกัน
Yan.
แมวเลยฮะฉันดูแมวทุกวันเลยค่ะ แมวน่ะนี่ครับคุยเรื่องคริปโต ดูซิว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีครับเอาเราไม่คุยกับเราเลยเรื่องคริปโตไม่อยากคุย นะครับคุยเรื่องชาวบ้าน
Aha.
ว่าไง
So.
ก็วันนั้นน่ะผมเดินไปบ้านข้างๆผมเจอ ป้าคนนั้นน่ะกำลังตบกับผัวอยู่
Kazuli Flip.
แต่ ชอบเฉยชอบเฉย ถามว่าคิดว่าเราเข้ากันได้ไหมเอ้ยนี่ลุกหนักจัด แล้วก็ลุกหนักเกินเอ้าเดินมาคุยด้วยเฉย
<gasps>
ผมว่าคุณกับผมน่ะนะเหมาะกันมากเลยครับ
Elenkula. Capridu.
เรามาไปเดทกันไหมครับ
Brenivio. Koza.
ผมว่าเฮ้ยเอาชอบเฉย
Retabin. Ah.
นิสัยของคนที่ประสบความสำเร็จอ้าวอันนี้เขาเรียกว่าอวดตัวเองละ
<laughs>
ผมนะครับเทรดคริปโต
Elenkula.
จนติดแดงนะครับแต่ผมก็สามารถช้อนขึ้นมาได้จนเขียวตอนนี้ผมก็เป็นมหาเศรษฐี
Capridu. Brenivio. Koza. Robbie.
ชอบคนรวยอีก
Gramitito. Huh?
มาเรื่องคนรู้จัก
Suvin.
จะบอกว่าเพื่อนผมนะครับมันน่ะมีเมียแล้วแต่เมียมันน่ะไม่ยอมให้ออกจากบ้านเลย
Elenkula. Capridu. Brenivio.
วันๆก็
Koza.
ทำงานบ้านอย่างเดียวโอ้โหคุ้นๆนะครับ
Yamspiko. Ranafini.
ดูดิเฮ้ยเราสามารถดูได้นะครับว่า มีอะไรบ้างนี่กายองคังนะเป็นผู้หญิงนะวัยหนุ่มสาวฐานะล็อก อาชีพล็อกอ๋อยังไม่บอกนะครับความสนใจมองหาความสัมพันธ์ละใครๆอ้าวยังไม่มีแฟนชอบผู้ชายด้วยนะครับสัมพันธ์ความประทับใจแรกลองทักทายอบอุ่นดูเพื่อละลายพฤติกรรมซึ่งดูเหมือนจะได้ผลนะนี่ครับก็คือเราต้องค่อยๆคุยไปเรื่อยๆนะแชร์นิสัยคนที่ประสบความสำเร็จนี่ครับ
Kishwawabi.
ขี้โม้ขี้โม้ มาผมขอโม้ให้คุณฟังหน่อยแต่คุณก็ยังฟังที่ผมโม้นะครับ
Oh? <laughs> Bikanivo. Belatia
นายเหรอนายไปเที่ยว
we Bantula. Aha.
ภูเขามาอย่างนั้นเหรอ
Ah, Wana Haruma.
นายนี่
Hasui.
ไม่ชวนฉันบ้างเลยนะ ผมก็คุยไม่ค่อยเก่งครับ โม้เรื่องงานหน่อยครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็มาอยู่ในเมืองนี้ใหม่นะครับ
Boo.
ผมก็ยังไม่มีงานทำเลยกำลังหางานอยู่
Billy. <laughs> Jesus.
ผมก็อยากไปทำงานกับคุณเหมือนกัน
Feliciating.
คุณนี่มันเป็นคนที่ไม่มีงานมีการทำเลยนะคะ
Sue. Wawa.
อ้าวชอบอีก
Dilo Kokoyan.
คุยเรื่องเทรนช่วงนี้ดูดิเขาจะเดินกลับมาคุยเราไหมเริ่มรำคาญแล้ว <laughs> มึงจะชวนกูคุยอีกรอบกี่รอบ
Vertimati.
คุยเรื่องหุ้นเฮ้ยมึงใครอะเฮ้ย
Kawaii.
ใครไม่ใช่ตรงนี้นะ นี่แกเป็นใครเดี๋ยวแกจะมาจีบสาวที่ฉันกำลังจะคุยด้วยอย่างนั้นเหรอตะโกนใส่เลย นายน่ะ อยากต่อยไหม อยากต่อยไหม แกนะ ไปให้พ้นเลยนะ คนนั้นน่ะของฉัน ไม่ใช่ของแก ผมขอโทษครับผมก็แค่เป็นเพื่อนของเขานะครับผมก็อยากมาคุยด้วยนี่ ขนม รู้จักการชกมวยไหมเนี่ยแต่ท่านี้เขาเรียกว่าการตั้งการ์ดนะ แต่เนี่ยคือต่อย นะก็ระวังตัวให้ดีถ้าคุยกับผู้หญิงคนนั้นอีกโดนแน่ หิวข้าวอีกแล้วเหรอเราเพิ่งจะทำกับข้าวกินไม่ใช่เหรอวะ ทำกับข้าวกินครับตอนนี้หิวแล้ว คุยกับสาวเยอะเกินหิวมากนี่สับให้ดูด้วยสับเป็นชิ้นๆเลยโอ้โหสับแบบนี้เลยนะครับ เจ๋งๆครับเจ๋งครับเกมนี้คลุกเคล้าครับคลุกเคล้า ใส่น้ำสลัดใส่ไข่ทำอาหารเราเวล1นะเราต้องเก็บเวลไปเรื่อยๆอ่ะเสร็จแล้วก็ ไปไหนต่อ เอามานั่งกินเลยใช่ไหม เอามาวางทิ้งไว้ก่อน อ๋อต้องแบบว่าให้เกียรติอาหารนะครับต้องนั่งอย่างมี ความเอเลแกนต์อ้าวแล้วลุกทำไมอ่ะ เอ้า ลุกทำไมอ่ะไม่กินนะดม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 กลิ่นก่อน กลิ่นนะครับมันโชยขึ้นมา เข้าไปในรูจมูก เห็นแล้วหิวเลย อ่ะกินครับกิน เก็บใส่กระเป๋าได้ด้วยเหรอ ก็คือเอาไปทำกินข้างนอกได้นะครับ อยู่ข้างนอกก็กินได้เลย มาได้เวลากิน ผมบอกเลยนะครับว่ารสชาติของสลัดที่เราทำเองเนี่ยมัน ช่างเป็นอะไรที่อร่อย กินเข้าไปครับ อร่อย ผมจะชวนผู้หญิงคนนั้นมากินด้วยกัน จังเลยนะ ชื่ออะไรนะ กายองคังเหรอ นะครับสาวคนนั้นนะ อ่ะเราต้องไปคาเฟ่เหรอเรามีตารางคาเฟ่ด้วยเหรอ บ้าบ้าบ้านะอ๋อเราปรับเร็วความเร็วได้นี่ เดินไปครับต้องไปคาเฟ่ตอนช่วงบ่าย 2 ถึง 6 โมงนะครับไม่รู้ว่าไปทำอะไร น่าจะชวนสาวกินกาแฟ อ้าวต้องรอไฟแดงไฟเขียวก่อนนะถึงจะข้ามได้นี่ครับแต่ผมเดินช่ำ ใครจะชนก็ชนไป นั่งรถไฟฟ้าด้วย ตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่ เซ็นทรัลพาร์คโอ้ยมีคนกำลังเล่นดนตรี แล้วก็วาดรูปด้วยนะ แต่เราเดี๋ยวค่อยมา เราไปดูนี่ก่อนไปดู quest ก่อนไม่รู้คืออะไร เนี่ยคาเฟ่ไปลุยขอแบบเดินไวๆตอนนี้รีบพี่รีบมากแล้วไปเดินตัดหน้าร้านเขาทำไมวะน่ะ ไปเดินไปเดินไป เฮ้ยเมื่อกี้สาวเหรอเฮ้ยพลาดแล้วพลาดแล้ว ตอนนี้ผมก็เดินมาถึงในคาเฟ่แล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าต้องทำอะไร ฉันมาทำอะไรที่นี่เนี่ย ฉันมาทำอะไรเฮ้ยแมวฉันมาดูแมว นี่เอง โอเค แค่มาดูแมวก็อิ่มใจแล้วครับคาเฟ่นี้เป็นคาเฟ่แมวนั่นเอง สวัสดีครับคนสวย ผมอยากจะ สั่งกาแฟกินสักแก้วหนึ่งนะครับ ขอกาแฟดื่มสักแก้วหนึ่งได้ไหมครับเฮ้ยเดี๋ยวนะซื้อกาแฟดิมาทักทายอันนี้เราคือชวนพนักงานมาคุยได้ด้วยนะครับ <laughs> เอาว่ะจีบอย่างนี้เลยเหรอ สวัสดีครับคนสวย
Ah,
ไม่ทราบว่ากาแฟร้านนี้อะไรอร่อยที่สุดเหรอครับ
Marino.
ชื่อแชมินชอนเอ้าเขาไม่อยากคุยตอนนี้เหรอครับเขาไม่สะดวกคุยเวลานี้ครับทำงานอยู่รู้สึกว่าผู้จัดการจะยืนมองอยู่นะครับเขาก็เลยแบบว่ารีบทำงานโอเคเราจะไม่กลัวแล้วอ่ะสั่งกาแฟกินหน่อยแล้วกัน ช่วงนี้มีตังค์เยอะไม่ต้องทำงานก็ได้ ที่ผมชอบเลยนะครับน้ำฟรี มาขอดื่มน้ำฟรีสักหน่อย เฮ้ยเมื่อกี้ใครอ่ะวิ่งผ่านหน้าเราไป มองไม่เห็น กำแพงบังอุ้ยสาวกำลังขึ้นลิฟต์ ไม่นะไม่ทันแล้ว โอเคครับ นี่ครับอุ้ยสาวสวัสดีครับคนสวยคนสวยครับชื่ออะไรอ่ะอุ้ยคนญี่ปุ่น นี่วิ่งออกจากร้านไปแล้วสวัสดีครับอ้าวแล้วเดินเข้าร้านอีกรอบนึงเป็นอะไรเอ้าคนนี้ก็ เอาเหมือนกัน สวัสดีครับ ทักทายอยากเป็นกันเอง อ่ะไปคุยกันหน่อย ผมไม่รู้ว่าผมมาที่ร้านกาแฟทำไมแต่ผมมาเจอสาวคนนี้ผมก็รู้สึกว่าพอใจแล้ว
Nino.
แชร์ร้านอร่อยในเมือง อ่ะก็คุยกันก็นั่งหรือยืนสักอย่าง <laughs> แชร์สูตรพิซซ่าส่วนตัวดูดิเขาจะชอบหรือเปล่า ผมนะครับ
Fira Vindino.
Vertinati.
เป็นคนอิตาลี
Lankmayaji.
Yosu.
จริงๆผมเป็นคนอเมริกาแต่ผมไปเรียนที่อิตาลีมา
Runodom.
เป็นพิซซ่า
Mia Fantina Vansi.
สูตรสับปะรดนะครับอิตาลีชอบมากเลย โอเคไม่คุยแล้วครับขี้เกียจคุยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราต้องทำอะไรที่ร้านกาแฟอ๋อต้องเข้าห้องน้ำ ที่นี่มีห้องน้ำไหมครับพนักงานครับ ห้องน้ำไปทางไหนครับ หันไปมองข้างหลังค่ะเนี่ยค่ะห้องน้ำ โอ้เดี๋ยวนะห้องน้ำทะลุแบบนี้เลยเหรอ โอ้ ก็เห็นหมดดีว่าใครขี้อยู่ บ้าบอแล้วก็สามารถยืนเราไปห้องส้วมดีกว่าเผื่อจะขี้ด้วย อ่ะได้เวลา ใช้ อ้าว ทำไมอ่ะ เดี๋ยวต้องจ่ายตังก่อนหรือเปล่า อ๋อแก้ววาง อันนั้นวิ่งทำไมอ่ะเอ้าคือต้องเอาแก้วมาวางก่อนแล้วก็ถึงจะขี้ได้ว่างั้นเถอะ โอเค แล้วห้องน้ำแบบว่าโคตรจะใสโคตรจะโปร่ง หรือแบบนี้เลยเหรอ โอ้โหแล้วก็เห็นหมดดีว่าใครขี้ใครเยี่ยว สุดยอดครับเกมนี้ ผมยกให้เป็นเกมอันดับหนึ่งเลย ไปขี้เสร็จ ตอนนี้เราต้องการที่จะขี้ขี้เสร็จแล้วนี่ไม่ต้องขี้เยอะนี่ อ๋ออาบน้ำอยากอาบน้ำเหรอ สั่งเครื่องดื่มแล้วกัน ตอนนี้เป็นช่วงเวลาเย็นนะครับเราก็จะสั่งเป็นมอคค่าแล้วกันครับ ขอมอคค่าแก้วหนึ่งครับ สวัสดีครับคนสวย นี่ชื่ออะไรครับอุ๊ย เอาอะไรไปกินอ่ะใช่ไหมครับคุณ คุณจะกินตรงนี้ใช่ไหมครับ งั้นผมขอนั่งด้วยนะ ผมเป็นใครไม่รู้แต่ผมขอนั่งด้วย เป็นใครไม่รู้เลยแต่ขอนั่งด้วย ไม่รู้เขาจะหนีหรือเปล่า สวัสดีครับคุณผู้หญิงไม่ทราบว่า อร่อยไหมครับ ขอกินด้วยได้ไหมครับช่วงนี้ผมมีตังเลย คุณผู้หญิงครับ อ้าวลุกทำไมอ่ะ ลุกทำไม นั่งก่อน ก็คือมีคนมานั่งกับผู้หญิงคนนี้นะครับก็คือคนนี้นั่งกินอยู่แล้วก็มีคนมาจองเก้าอี้นั่งไปแล้วแต่เราก็เลยนั่งต่อไม่ได้ตรงนี้มีคนกำลังวาดรูปครับ เราไปดูกันว่า เขาวาดรูปอะไรอยู่ สวัสดีครับพ่อหนุ่มศิลปินน่ะ เดี๋ยวซิว่าเขาวาดอะไร ว้าวเขาวาดอะไรครับเนี่ย เบื้องหน้าของเขานั้นคือตึกแล้วก็ต้นไม้นะครับ แต่เขาสามารถจินตนาการว่าเป็นภาพต้นไม้แล้วก็วิวทะเลได้เขานี่มันเป็นศิลปินจริงๆเลย พอเป็นศิลปินเนี่ยมันไม่จำเป็นต้อง เลือกสถานที่นะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเราก็สามารถเป็นศิลปินได้นั่นเอง นะโอเคครับขอทักทายนะครับ ชมเชยชมเชยเราเป็นคนดีอะ คุณนี่วาดรูปดีเหมือนกันนะครับเนี่ย เป็นภาพวาดวิวทะเลที่แบบ อาร์ตมากครับผมอยากซื้อภาพนี้จังเลยอะ ไม่คุยกับผมเลยเหรอ คุณนะครับ วาดภาพแบบเอ้าภาพหายไปไหน อ่ะชอบเฉยชอบเฉย ตัวนี้มีกีตาร์ฟรีครับมาลองเล่นหน่อยสิ มา เล่นได้ไหมร้องเพลงได้ไหมเฮ้ยร้องเพลงได้ด้วย เปิดหมวกเอ้า ช่วงนี้ครับไม่ค่อยมีตังค์ขอเปิดหมวกหน่อยแล้วกัน
ลูกค้าสุดหล่ออย่างผมต้องนั่งน้ำลายไหล ป้าบอกน้ำตกตรงหน้าก็แซ่บไม่ต่างกันขายของส้มตำไก่ย่างกับลาบแทนกันไม่ได้
โอเคครับจะมีสาวที่ไหนมาโยนตังค์ให้ผมบ้างไหมเนี่ย นี่ครับสาวเดินไปแล้วหนึ่งคน ลองเป็นฝึกพูดครับฝึกพูดดูก่อนเอ้าเดี๋ยวนะปลาใสเฉย หาเสียงเลือกตั้งเลยฮะตอนนี้เรารู้สึกหิวข้าวเดี๋ยวนะเพิ่งกินข้าวไปไม่ใช่เหรอมาสั่งอาหารกินหน่อย พี่ครับทำงานเหนื่อยใช่ไหมครับ เหนื่อยต่อไปครับ <laughs> โอเค เอ้ามีอะไรกินมั่งกิน บิมบับ ขอจักคำแน่ มีไหมมีไหมลุง ผมหิวผมหิวมาก เอา แล้วเอาลุง แล้วของผมอะ ลุง เห็นผู้หญิงดีกว่าผมอย่างนั้นเหรอผมก็เป็นลูกค้าเหมือนกันนะ อะไรอะอ๋อต้องต่อคิวอ้าวโถเอ้ย โอเคครับผมไปนั่งกินกับผู้สาวคนนี้ดีกว่ากิน เอากินโต๊ะเดียวกันไม่ได้ ต้องไปนั่งโต๊ะนู้นครับ อ๋อโอเค อ้าว ยังไง <laughs> อ๋อเป็นการให้เกียรติอาหารนะครับ <laughs> ก็คือต้องลุกก่อนแล้วก็วางอาหารแล้วค่อยกิน ผมขอกินกิมบับเป็นเพื่อนนะครับสุดสวย ผมไม่รู้ว่าคุณอายุเท่าไหร่แต่ผมรู้สึกว่าคุณน่าจะอายุเยอะ นะ ขอกินด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ได้กินข้าวกับผู้หญิงครั้งแรกนะซึ่งเป็นคนที่ผมไม่รู้จักเหมือนกันว่าเขาเป็นใครเฮ้ยมีตู้คีบตุ๊กตาด้วยเฮ้ย ผมยังชอบมีตัวอะไรบ้างครับในนั้นนะเรามาดูคนนี้เขาคีบตุ๊กตากันครับคีบเป็ดเอาคีบไม่ได้เสียตังค์ฟรีวายวายวายน่าสงสารนี่มาเจอของจริงครับ ลองคีบตุ๊กตา นี่เสียไปแล้ว 5M ดูซิเราจะได้ตัวอะไรเฮ้ยน้องส้มเอาไม่ได้โอ้โหต้องเสี่ยงดวงใช่ไหมเนี่ยกาชา น่าจะเป็นกาชานะครับเอาอีกรอบหนึ่งนะเรารวยเราตังเราเยอะ สำรวจตุ๊กตาได้ด้วย นับดูครับมีกี่ตัว อาจจะต้องสำรวจก่อนหรือเปล่าถึงจะคีบได้ สำรวจเสร็จแล้วก็ ขออีกสักรอบหนึ่ง 5M เองเอาไปซื้อข้าวกินน่าจะคุ้มกว่าเนี่ย มารอบนี้ต้องได้กระต่ายสีชมพู แต่เอาตัวส้มตัวส้มมันเป็นตัวอัปมงคลมันเฮ้ยอาจจะได้ก็ได้นะเฮ้ยได้เฉยเอาว่ะ อุ้ยตัวส้มเย้เอาไปให้สาวครับ ผมดีใจจังเลยนะผมได้ตุ๊กตามาแล้วนะ <laughs> โอเคครับ ยิ้ม ยิ้มเฉย <laughs> เฮ้ยสาว ที่เราคุยเมื่อเช้าหรือเปล่า นี่ไงอึนแจซอสวัสดีครับคุณอึนแจซอครับอยากรู้จังเลยว่าบ้านผมไปทางไหนผมหาบ้านไม่เจอ บ้านผมไปทางไหนครับเนี่ยวัยผู้ใหญ่ว่ะ คุยไปเรื่อยครับอันนี้
Igloo
เอาแล้วคุยกับใครวะเนี่ย
Noma.
คนขายประกันแน่นอนเลยอยู่ก็เดินมาคุยกับเราโอเคครับได้เวลาพักผ่อนนะแต่เราต้องกลับบ้านไปนอนแล้วครับ
Tabin.
ไปเดินกลับบ้าน รีบกลับบ้านนอนถึงบ้านแล้วเนี่ยบ้านอยู่แค่นี้เฮ้ยอาบน้ำก่อนโอ้จะมานอนได้ยังไงเดี๋ยวเน่านี่อาบน้ำอาบน้ำ อาบน้ำ นี่ครับ โอ้อาบน้ำคือเขาใส่ผ้าอยู่นะ แต่ก็มีการเซ็นเซอร์ด้วยนะ ตอนนี้เราก็ โอเคนอนได้เลยครับอาบน้ำแล้ว มาได้เวลานอน นอนครับ นอนเลย วันนี้ก็ได้ไปจีบสาว ได้ไปเดินเล่นนะ คุ้มค่าเลยครับงานการไม่ต้องทำ เป็นวันว่างๆของเราเอง นอนจ้าไปเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะ นี่ครับนอนแล้วนะครับ บ๊ายบายครับนอนกลนด้วย ตอนหลับยังหล่อแม้กระทั่งตอนหลับก็ยังหล่อ โอ้โหอยากจะมีคนนอนข้างๆจังเลยอะ อยากจะให้น้องคนนั้นมานอนข้างๆครับ <laughs> ตี 4:39นะตื่นไวมาก โอเค เราทำอะไรดีวะเนี่ย ตื่นมาก็เข้าห้องน้ำก่อนเลยแล้วกัน ตามสูตรชีวิตจริงนะครับตื่นมาก็เข้าห้องน้ำเลยอันนี้คือความสัมพันธ์ของคนที่ เราไปคุยมาด้วยนะครับว่ามีใครบ้างนี่มีจินอินโค
Sum primo, Ralivajo Mastrellis, Supo, Smallin Mo, Feliciating,
โอ้ยอ่านยากกว่าชื่อ
Hoptinu Toguba,
โอเคเฮ้ยเราสามารถเชิญมาที่นี่ได้ด้วย
Grisno Pilionis, Supinia.
เราเชิญใครดีวะ เชิญอันนี้ครับคนที่น่ารักน่ารักที่เรา เนี่ยด้วยอ่ะ คนนี้ครับคนนี้เชิญไม่ได้หรอทำไมเชิญผู้ชายได้อย่างเดียวอ่ะโอเคครับสำหรับ1วันใน inZOI ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะถ้าชอบก็
Kemigrama,
ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับเกม
Namangsi,
inZOI เนี่ยถ้าผม มีเวลาเล่นอีกเดี๋ยวก็จะลองกลับมาเล่นดู
Manitoba. Oh.
วันนี้ก็ bye bye สวัสดีครับ